เขากำลังก่อสร้างนะคะ เป็นหมู่บ้าน ที่อยู่ใกล้กับโรงงานผลิตรถยนต์Teslaนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็คือขาย ออกหมดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้สร้าง นี่นะคะ สังเกตดูป้ายนะคะ โซล ขายออกแล้ว ซึ่งนุ้ยกับสามีเนี่ยมาดูที่ตรงนี้ไว้นะคะ มาดูว่า ที่เขาจะสร้างเนี่ย ตรงนี้เนี่ย น่าสนใจนะคะ เพราะว่า วิว สังเกตดูวิวตรงนู้นนะคะ วิวสวยมากเลย ตรงนู้นนะคะ วิวตรงนู้น สวย เห็นวิวฝั่ง นู้นนะคะ แล้วก็ไม่ติดกับใครนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ติดกับใคร แล้วก็ข้างบ้านสร้างแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ยังไม่ได้สร้าง แต่ว่ามีคนซื้อไปแล้วนะคะ แต่ว่าบางที่นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็คือยังมี ว่างอยู่นะคะ ปักป้ายไว้ว่า for sale ถ้าหากว่าขายออกแล้วเนี่ย เขาก็ จะ ขึ้นป้ายว่า sold แต่ว่ายังไม่ได้สร้างนะคะ จะสร้าง หลังจากนี้นั่นเอง นู่นก็จะเป็นบ้านใหม่นะคะ ที่เขากำลังขึ้นมานะคะ บ้านใหม่ นุ้ยกับสามีเนี่ยมาเลาะดูแถวนี้นะคะ ตั้งแต่ยังเป็นแบบพื้นที่ว่างเปล่านะคะ ตอนนี้เนี่ย บ้านใหม่ผุดขึ้นเยอะมาก การเจริญเติบโตของเมืองออสตินในรัฐเท็กซัสเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่ามีโรงงาน ไฮเทคต่างๆนะคะ พวก บริษัทอย่างเช่นนะคะ บริษัท Apple นะคะ มือถือ iPhone โรงงานพวก Samsung นะคะ พวกไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆนะคะ Google Facebook รวมถึง โรงงานผลิต รถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla เนี่ย เขาก็มาตั้งอยู่ที่เมืองนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ กำลังดำเนินการสร้าง นะคะ คาดว่าน่าจะเสร็จ ภายใน ไม่นานนี้นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปี 2021 น่าจะเสร็จสิ้นประมาณอีกสักปีคิดว่านะคะ น่าจะอีกสักปีหนึ่งนะคะ น่าจะปี 2022 เนาะ นี่นะคะ ใครสนใจนะคะก็ ลอง มาดูหมู่บ้านแถวนี้ได้นะคะ หมู่บ้านขึ้นเยอะแยะเลย แล้วก็ในโซนนี้เนี่ยอากาศดีแล้วก็ไม่ห่างจาก โรงงานผลิต รถยนต์นะคะ Tesla ด้วยน่าจะประมาณ 10 นาทีนะคะ ขับรถ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็น่าจะมี พื้นที่นะคะที่ยังสามารถหาจับจองได้นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ลองเข้าเว็บไซต์ของ whisper valey นะคะ ที่ตั้งอยู่ที่เมืองออสติน รัฐเท็กซัสได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นเป็นตัวหนังสือเอาไว้ให้นะคะ หมู่บ้านตอนนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านใหม่ แล้วก็ หลังคาเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าสังเกตที่หลังคาเนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆกับว่าโซล่าเซลล์นะคะ ผลิต ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ นี่นะคะ กำลังก่อสร้างเลยนะคะ บ้านเนี่ยก็มีหลากหลายขนาดนะคะ มีทั้ง บ้านขนาดใหญ่นะคะ ขนาดกลาง แล้วก็อันนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นขนาด ย่อมเยาขนาดเล็กนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านขนาดเล็ก นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2021 นะคะ อากาศดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้า แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น สถานที่ที่เขาสร้างคอนโดมิเนียมที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในอีกไม่นานนี้นะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เขาจะสร้างเป็นตึก ที่เป็นคอนโดนะคะ Development ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูจุดอื่นกันต่อนะคะ บ้านนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ น่าจะ เหลือการ ทาสีด้านในต่างๆนะคะ What do you think about the price? How much it cost?
I have no idea.
600,000?
Easy. Maybe more.
น่าจะประมาณ 600,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ประมาณนี้นะ นี่นะคะ <laughs> อันนี้นะคะก็ฝั่งนู้น ติดกับคล้ายๆฟาร์มเนาะ ขึ้นโครงนะคะ โครงบ้านก็เป็นไม้เนาะ แตกต่างจากเมืองไทยตรงไหน ลองคอมเมนต์คุยกันนะคะ ไม่ทราบว่าที่ไทยเนี่ยขึ้นโครงเป็นเหล็ก หรือว่าเหล็กผสมไม้หรือยังไงนะคะ ไม่ทราบเนาะ ยังไงคอมเมนต์ได้นะคะ อันนี้เป็นบ้านที่เสร็จแล้ว แล้วก็ เป็นหลังค่อนข้างใหญ่นะคะ ราคาก็จะสูง กว่าบ้าน โซนที่นุ้ยโชว์เมื่อสักครู่นะคะ โอ้ <laughs> สามีชี้ให้ดูมีวัว โอ้ Longhorn
A longhorn.
ไปค่ะ เราเจอ longhorn นะคะ เป็นอู้ how lucky ไปค่ะ เราไปดู longhorn กันนะคะ
Wow.
ไปดู longhorn กันค่ะทุกคน โอ้ย เขาวิ่งหนีนุ้ย ทุกคน น้องตกใจวิ่งหนีเข้าป่าไปเลย น้องที่เป็นน้องวัวนะคะ ที่เป็นเขายาวๆใหญ่ๆนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็น สัญลักษณ์ของเท็กซัสนะคะ น้อง longhorn ที่คล้ายๆวัว แต่ว่าเขายาวมาก นู่นวิ่งหนีเข้าป่าไปแล้ว <laughs> อด เอาไว้เจอใหม่เดี๋ยวนุ้ยจะถ่ายทำให้ดูใหม่นะทุกคนวิ่งหนีเข้าป่าไปสงสัยตกใจเห็นนุ้ย เอาละค่ะ เราก็มาดูกันอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ ไม่ไกลจากคลับเฮาส์นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ นุ้ยกับสามีเคยมาดูตั้งแต่แบบยังไม่มีบ้านเลยนะคะ มีแต่ที่ แล้วก็เข้าไปถามไปคุยกับเซลล์นะคะ แล้วก็ราคาก็ยังไม่แพงเท่าณปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นเดือนพฤษภาคมปี 2021 นะคะ ที่ดินบ้านของ ที่เมืองที่นุ้ยอยู่เนี่ยราคาพุ่งขึ้นสูงหลายเท่าตัวนะคะ ที่ตรงนี้ดูไว้เนี่ยบ้านก็น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณเกือบ 400 ดอลลาร์ 400,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไป ดูที่เป็นแบบสร้างเสร็จแล้วนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ อันนี้ โซนนี้ ค่อนข้างได้วิวที่สวยแล้วก็วิวดีนะคะ สังเกตนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นหลังบ้านนะคะ แล้วก็มองเห็นวิวทางด้านหลัง เป็นต้นไม้นะคะ เป็น อาจจะมีลำธารเล็กๆอยู่ด้านหลังบ้าน แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูง เพราะว่าอยู่ติดกับคลับเฮาส์นะคะ คลับเฮาส์สระว่ายน้ำอยู่ฝั่งนู้น อันนั้นก็เป็นบ้านที่สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ก่อนเนี้ยประมาณสัก2ปีที่เรามาถามราคานะคะ ราคาก็ไม่ค่อยจะสูงเท่าตอนนี้ ตอนที่เรามาถามนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 ต้นๆนะคะ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐต้นๆ ตอนนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 400,000 ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ เป็นทาง ที่เขาจะสร้าง เป็นอีกโซนหนึ่งเพิ่มนะคะ แต่ว่าต้องรอให้โซนนี้เสร็จซะก่อน แล้วก็มันจะมีอีกโซนหนึ่งนะคะ อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเนี่ยสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย เป็นโครงการ1 อันนี้เป็นโครงการ2นะคะ อันนี้น่าจะเป็นโครงการ3 แต่ว่าต้องรอก่อน น่าจะสัก2ปีคิดว่านะ ฝั่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นหมู่บ้านหมดเลย โอเคค่ะ
Oregon license
สามีบอ กว่า
means high tech.
ไลเซนส์นะคะ ทะเบียนรถเป็นของออริกอนเนาะ นู่น วิวดีมากนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนอยู่ที่เนินภูเขานะคะ แล้วก็จะเห็นด้านล่างตรงนู้น อันนี้เป็นบ้าน
This available?
This available อ๋อ ว้าว บ้านหลังนี้ยังว่างอยู่นะคะ แล้วก็เห็นวิวข้างหลังที่นิวโชว์เมื่อสักครู่
Yeah, very nice.
อันนี้เป็นบ้านหลังที่ว่างนะคะ ยัง ขึ้นป้ายว่า available อยู่เนาะ นี่นะคะ
German.
ชื่อของ builder น่าจะเป็น AHA นะคะ AHA Dream Home ใครสนใจก็ติดต่อนะคะ ถ้าใครอยากมาอยู่ออสติน อันนี้เนี่ยเป็น Truman Home นะคะ คนละเจ้ากันกับ AHA Home นะ อันนี้สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ หลังนั้นขายแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังนั้น ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย บ้านราคาอย่างที่นุ้ยบอกนะ มันพุ่งสูงขึ้นเยอะมาก ยังไงก็ลอง search หาใน อินเทอร์เน็ตนะคะ ใน Google ว่า Whisper Valley Austin Texas นะคะ ให้ดูนะคะว่าบ้านที่ เขาเรียกว่าสไตล์นะคะ สไตล์หรือว่าโมเดล ลักษณะนะคะ การออกแบบเนี่ยก็จะต่างกันไปนะคะ ในหมู่บ้านนี้เนาะ นุ้ยกับสามีชอบแบบนี้นะคะ ชอบแบบนี้แล้วก็ชอบหลังสีขาวตรงนู้นนะคะ เมื่อกี้ไปแอบส่องดูด้านใน ไปส่องดูด้านในบ้านนะคะ มีหลักฐาน สามีไปส่องดูด้านในตัวอย่างบ้านนะคะ เพราะว่าเป็น model home ปรากฏว่าข้างในสวยมากทุกคนคือแบบ มันเหมาะกับการอยู่ อาศัยสองคนนะคะ ที่ ด้านในบ้านเนี่ยจัดสรร พื้นที่บ้านเนี่ยค่อนข้างลงตัว แล้วก็ น่าอยู่ที่สำคัญวิวด้านหลังสวยอย่างที่นุ้ยบอกนะคะ ด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆต้นไม้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นแบบยังเป็น ป่าเนาะข้างหลังอะนะ แล้วก็มี <laughs> Longhorn ด้วยนะคะที่สำคัญ Longhorn ก็คือน้องวัว แสดงว่าก็ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ หลังนี้ยังว่างอยู่ สวยทุกคนลองมาดูนะคะ ลองมาดูกัน เดี๋ยวไปดูกันตรงอื่นต่อนะคะ พื้นที่อื่นต่อเนาะ ทุกเฟสเนี่ยจะมีสวนผัก แล้วที่สำคัญนี่ค่ะ พื้นที่สีเขียว
Hey, there's the cows again.
เรซี่ อ๋อเจอน้อง longhorn อีกแล้วค่ะทุกคน อ๋อไม่มี longhorn มีแค่ วัวเฉยๆนะคะ ตรงนู้น คิดว่าด้านนู้นน่าจะเป็นฟาร์มนะคะ มีสวน พักผ่อนหย่อนใจนะคะ น่าเจอน้องวัวด้วย ธรรมชาติแค่ไหน <laughs> น้องวัว ไปค่ะ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะคะ อันนั้นบัฟฟิงตันโฮม นุ้ยกับสามีเคยไปคุยกับเซลล์นะคะ แล้วก็โอ้ sorry อาฮ่าโฮม แล้วก็ GFO Home นะคะ อันนี้บ้านตัวอย่างฝั่งนี้นะคะ เฟส2 Terman Home กำลังมา coming soon ตรงนู้นค่ะ Club House นะคะสระว่ายน้ำ จะบอกว่าสระว่ายน้ำสวยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างกว้าง สระว่ายน้ำของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ด้านหน้าฝั่งนู้นนะคะ อันนี้คือด้านข้างกับด้านหลังนะ ฝั่งข้างหน้าเนี่ยเราจะมีที่ชาร์จ รถยนต์แบบรถยนต์ไฟฟ้าของ ลูกบ้านที่อยู่นะคะ เดี๋ยวเรา จะไปดู แบบเต็มๆนะคะ ไปค่ะ เราไปดู ด้านหลังของสระว่ายน้ำ อันนี้ก็มีที่ BBQ นะคะ ให้ปิ้งย่าง เราก็มาพักผ่อนได้ มาทำปิ้งย่างกินได้นะคะ สระว่ายน้ำนี้เฉพาะลูกบ้านแล้วก็สมาชิกนะคะ ก็ สวยงาม ไม่มีคนว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะราวเกือบ 8 โมงกว่า 9 โมงเนาะ นี่นะคะ อันนั้นห้องน้ำ ห้องน้ำแยกหญิงชายนะคะ แล้วก็มีสระ น่าจะมีแยก อันนี้ สระเด็ก พอไกลๆไปก็น่าจะเป็นโซนที่ลึกขึ้น มองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นภูเขานะคะ สวยงามเนาะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นคล้ายๆพวกสนามที่ให้น้องหมามา วิ่งเล่นได้นะคะ ตรงนู้นนะคะ โซนนู้น มันจะมีเทรลนะคะ หรือว่าทางเดินเล็กๆนะคะ ให้เราเดินเชื่อมไปกับเฟส1 แล้วก็เฟส2นะคะ เฟส1เนี่ยอยู่ฝั่งนู้นอย่างที่นุ้ยบอกนะคะ ฝั่งนู้น แล้วก็มีทางเดินให้ลัดเลาะมาได้ที่จะมาสระว่ายน้ำนะคะ คลับเฮาส์ แล้วก็มี ฟิตเนสอยู่ตรงนู้นในห้องนะคะ ลู่วิ่งจักรยาน แล้วก็มี ห้องกิจกรรมนะคะ อยู่ฝั่งนู้น ห้องกิจกรรมก็จะเป็นพวกร้านอาหารต่างๆนะคะ นี่แหละค่ะ โดยรวมๆนะคะ ใครสนใจก็ลองมาดู เรามา กันที่
Tell them there's a trail there.
เฟส ที่1นะคะ ไปค่ะ อันนี้คือโครงการ whisper valey นะคะ แต่ว่าเป็นเฟส แรก ฝั่งโซนนี้บ้านเล็กๆน่ารักเยอะนะคะ อย่างที่นุ้ยบอกนะคะว่าหลังคาบ้านทุกหลังนะคะจะเป็น โซล่าเซลล์นะคะ พลังงานแสงไฟฟ้า ไฟฟ้าที่ได้นะคะ ก็ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์เนาะ นี่นุ้ยชอบหลังนี้นะคะ หลังเล็กนี้เนาะ อยู่ใกล้กับเทรลนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับตู้ไปรษณีย์ ลาไปพร้อมกับป้าย whisper valey ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน บ๊ายบาย